ดูเขาได้เต็มสิบเมื่อกี้คำตอบนี่เขาตอบดีมากเอาอย่างนี้ <gosto> จะบอกเห็นทั้งคู่เนี้ยไม่ว่าจะเป็นแฟนหรือ<ว>เป็นเพื่อนเนี่ยรักกันมากอยู่นะแต่สิ่งหนึง่งที่ที่อ่านอ่านมานะครับแล้วปลายโดนหนักมาก็คือการโดนบูลลี่ใช่ไหมตอนที่เขาบอกว่าร้องเพลงไ่เพราะเต<ช>้นไม่ตรงจังหวะคือคน,น <ะ S 1> พูดอย่างนี้พอซ้ําแล้วซ้ําอีกอะทาให้เราเลิกอยากจะโชว์เลยเหรอเคยเคยมีความคิดที่เราไม่อยากทําแล้วนะเรา เรามันมันก็ถึงจุดที่ดิ่งที่สุดเหมือนกันว่าอ่าเราจะมาอยู่จุดนี้ทําไมเราจะต้องมาต้องโดนคนว่าโดนคนนี่ว่าของเราเยอะแยะมากมายแต่สุดท้ายเราก็กลับมานั่งคิดว่าเฮ้ยแล้วเรามาอยู่จุดนี้เพราะอะไรเพราะคนที่ศรัทธาในตัวเรามากกว่ามากกว่าคนที่ไม่ได้ศรัทธาในตัวเราแล้วไม่รู้ว่าเราเป็นยังไงมายังไงมากกว่าครับเราก็เลยมองถือว่าเป็นการมองอีกมุมหนึ่งว่า ต้องศรัทธาคนที่รักเราแล้วก็เชื่อมันในตัวเราว่าเราจะทํา <ำ S 1> <ฟะ S 2> ได้เราก็ต้องตอบแทนเขาว่าถ้าคุณคิดว่าผมทาได้ผมก็จะทําให้มันได้แล้ว,ลว,ลวตอนที่โดนบูลลี่หนักๆเคยคิดเมื่อวันหนึ่งว่าเฮ้ยออกแล้ว <c oughs> พรุ่งนี้ไม่ทำแล้วออกจากวงการเลยเคยคิด <c oughs> <ๆ c oughs> แต่เตือนเช้ามาก็ต้องไปายทำงานเหมือนเดิมครับอ๋อเหรอแล้วนองกลกาให้ให้กำลังใจกันไปยังไงบ้างอะคะเอาจริงเราให้กำลังใจกันตลอดอยู่แล้วไม่ว่าในบางครั้งถึงแม้นุ๊กจะไม่ได้พูดแต่เขาก็รู้ว่าว่านุ๊ก อยู่ข้างๆเขาแล้วนุ๊กไม่ทิ้งเขาอยู่แล้วเพราะว่าจริงๆนุกนุกเข้าใจนะเข้าใจที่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 ผ่านมาที่ที่ที่คนที่มาบูลลี่ไปเพราะว่าปายเขาไม่ได้เป็นนักร้องปายเขาเป็นเขามาจากพนักงานพี่แรกๆตอนที่เล่นด้วยกันแรกๆเลยอ่ะขณะมันเปิดเพลงอยู่ในห้องทํางานฟังแล้วมัน ถ้าตามภาษาบ้านเรามันห้ำห้ำไปน้ามึงจ้ะมันยังบอเขาขี้เลยครับเขาขี้อะไรนะไม่ยังไม่ตรงคีเลยรงี้องเพลงห้ำห้ำไปด้วยมันยังไม่ตรงคีเลยนี่เป็นเพว่าร้องเสร็จอยู่แล้วเขาลุกไปขี้พอพอต้นแลยไม่ไดอ๋อไม่เขาขี้นะโอเคผมจะเข้าใจพี่เขาเรื่องนี้ไปไปที่ไปเรียนเพิ่มไหมการร้องเพลงการเต้นมีมีมีได้เรียนกับครูครูต่อรัฐนะครับแล้วก็มีมีได้เรียนต่อประมาณปีก่อน เวลาหนึ่งแล้วก็ไม่มีเวลาไปเรียนต่อ,อแต่ก็อนสอตอนนี้ก็จะประมาณเดือนหน้าก็จะไปโรงเรียนเพิ่มเลยค่ะแล้วอะไรอะไรที่ทําให้น้องปายยังตัดสินใจว่าอยู่ตรงนี้แหละไม่เป็นไงคือมันเป็นสิ่งที่ทัดใจกลับไปมากมีเหตุผลหนึ่งก็คือลูกธ่านนรยังอยู่บนเวทีด้วยกันอยู่ค่<ะ>ไปยจะเลืกร้องเพลงไปไปเคยพูดครั้งหนึ่งว่าตราบใดที่ ลูกซานได้ดนยังอยู่บนเวทีไปก็จะอยู่คอยซัพพอร์ตอยู่อย่างนี้อยู่เพื่อเพื่อนแล้วก็แล้วก็มีสิ่งหนึ่งที่เราไปทุกๆเวทีอยู่แล้วไม่ว่าวันนั้นมันจะใกล้จะไกลแค่ไหนมีพี่ๆคอยไปให้กําลังใจไปเสมอเลยอย่างที่ทุกคนว่าไปเป็นคนร้องเพลงเพี้ยนร้องเพลงไม่เพะแต่สิ่งหนึ่งที่พี่ๆแฟนคลับหรือที่ไปเรียกว่าครอบครัวบ้านสิงเขาไปให้กําลังใจไป บางเพลงเขาร้องไม่เป็นเขาก็เปิดเนื้อแล้วก็ร้องไปกับเรานี่ผมก็เลยใช่ครับผมจะอยู่เพื่อทุกคนพี่ว่ามันเป็นจุดขายนะนุ๊กขายอะไม่ต้องเลียดนะไอ้เรื่องที่ว่าร้องเพลงเพี้ยนไม่ตรงคีย์บ้างหรือว่าเต้นผิดจังหวะโอ้โหพี่แตนในเรื่องผิดจังหวะพี่แตนถนัดมากจริงๆค่มจังหวะประจำแต่แต่ก็คือมีความสุขแฮปปี้เพราะว่าเราเอนเตอร์เทนให้คนไงดีมากอยู่เพื่อคนที่รักเราและอยู่เพื่อคนที่เรารักเนาะควายก็โดนนุ๊กก็โดนบุลลี่ เห็นบอกว่าโดมูร <legislation> ok ีจะแบบร้องไห้ก <promotion UC S> ันตอนมันคืนข้าวมันข้ามคืนเกิดอะไรขึ้นน่ะก็หลายหลายหลายๆสิ่งหลายๆอย่างครับก็มันหลายหลายคนนะพี่เนาะร้อยพ่อพันแม่คนชอบเราก็มีคนเกลียดเราก็มีอะไรอย่างเงี้ยแต่แต่นุกก็ไม่ได้ซีเรียสแต่ว่าก่อนหน้าเนี้ยคือนุกยังยังปรับจูนความรู้สึกตัวเองยังไม่ได้แล้วก็ยังยังยังไปยังไปงมงายกับคอมเมนต์อยู่ แต่ปัจจุบันนี้โอเคขึ้นแล้วแต่ก่อนก็โหก็มีนอนร้องไห้เลยนะพี่แล้วกค็คิดมากคอมเมนต์สมมติคนคนมาคอมเมนต์นุก1,000 1พ0 0กับอีก5คนอย่างเงี้ยหนึ่พันแล้วก็5คน1,000พคนนี่คือชมหมดเลยแต่อีก5คนดา่านุกดันไปเก็บไอห้าคนไว้ในใจใแต่1,000ันคนนุกลืมหมดเลยคราเนี้ยที่ที่ผ่านมามันเป็นธรรมชาติใช่หครับถ้าทีนี้มาถึงปัจจุบันนี้นุกกเลยคิดย้อนกลับ ทำไมทำไมกูทำแบบนี้วะทำไมไม่เห็นใจพี่พี่หนึ่งพันคนที่เขาเข้ามาให้กำลังใจเราทำไมไปให้ค่าห้าคนที่เขาไม่ชอบเราออะไรประมาณนี้แล้วปัจจุบันนี้นุกก็รู้สึกว่าเออเก่งขึ้นดีขึ้นที่ไม่ไม่ไปให้ค่าคอมเมนต์ไม่ไปอ่านคอมเมนต์ก็เสพแต่สิ่งที่น่ารักน่ารักคือต้องเรียกว่าดูกก็กลาย <c oughs> เป็นศิลปินที่ผิวผิวของพวกเราทุกคนทั้งห้าคนเนี่ยด้านขึ้น ด้านขึ้นเป็นเรื่องธรรมดาทุกคนโดนกันมาหมดเขาเรียกว่าภูมิต้านทานดีขึ้นไหมพี่เขาเรียกด้านเชื่อเธอพี่ก็โดนผี่วนี่ตรงไหนคะส่วนไหนของพี่พีเคคะหน้าเลยจ้าหน้าเลยเข้าใจพันคนเราไม่เห็นชเก่งจังดีจังร้องเลยดิไม่เห็นทำไมแกถึงจุดจุดจุดใช่ไหมจำทั้งคืนเลยพี่อันนี้ไม่ควรแล้วแล้วปลายพนุ๊กปรับได้ปลายปรับได้ไหมปลายก็ปรับปรับได้บางที แล้วก็อาจจะไม่อ่านคอมเมนต์พวกนั้นเลยแล้วก็ถ้ามันจะมีแบบว่าคนที่เขาคอมเมนต์มาจริงๆเขาก็ไม่ได้ใส่รูปปัวเขาหรอกไปไปก็เลยกดเข้าไปแล้วก็บล็อกทิ้งไปเลยแล้วก็เลือกไม่ไม่สนใจมากกว่าเขาจะดีกว่านุกเพราะว่าเขาจะมีพลังบวกเยอะมากคนนี้นุกก็ได้พลังบวกจากปายมาเหมือนกันนะพอสมควรเลยพี่ก็มันก็เลยทําให้ได้พลังบวกจากปายมาได้พลังบวกจากพีพีเอฟซีมาจากครอบครัวมาจากค่ายมาอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบ ทำให้ตัวเองดีดขึ้น,นอาจริงๆส่วนส่วนหนึ่งของของการที่ทําให้เราผ่านพ้นได้ก็คือการขับไปด้วยใช่